สวัสดีครับกับต้นรักพาชิมนะครับ EP ที่ 2แล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลนะครับวันนี้ มาบ้าน แม่ยายนะครับบ้านแม่ของน้องรักนะครับที่ ผักไห่อยุธยานะครับวันนี้ก็เลยมาทำส้มตำการทำ นี่ตำซั่วนะครับดู นี่ น่ากินนะครับเดี๋ยวจะลอง พาไปกินให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่เลยนี่ฝีมือน้องรักนะครับเนี่ย เขาบอกว่า กินต้องกินคำใหญ่ๆใช่ไหมจะได้ดูน่ากินใช่ไหม นี่ ดูนี่
ปังปังปัง
เดี๋ยวEP หน้าจะ ซื้อไมค์มาจะได้ยินเสียงว่ามันกรอบขนาดไหน เนี่ยอาจจะได้ยินเสียงนี่นะครับ เอฟเฟกต์ผู้ช่วยน้องคิว ข้างๆนี่นะครับ นี่ ดู ใส่ผักด้วย คุณตอกเอาใจแล้วก่อน เขาเรียกว่ากินในบ้าน เขาบอกว่า ไม่เหมือนคนอื่นเขา ต้องนี่เลยข้างบ่อกุ้ง อร่อย เดี๋ยว EP หน้านะครับต่อไปจะมี ไมค์ มา ประกอบคงได้ยินเสียงกบกบกบ เนี่ย
ฟ้าก็
เป็น EP แรกๆนะครับก็เลย ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ขาตั้งกล้องก็ใช้แล็กซีนเนาะ ตั้งบนถังโฟมเดี๋ยวต่อไปคงจะดีขึ้นนะครับพรุ่งนี้ก็ ช่วงโควิด หมดแล้วร้านผมเหลือไม่กี่ร้านแล้ว ล่าสุดก็เมื่อกี้ก็ อ่างทองก็ โทรมาบอกว่าพักก่อน พรุ่งนี้ก็ นนทบุรีดูสถานการณ์ก่อนกินแก้เซ็งไปเนี่ย
ทำคลิปอีกทำคลิปอีกแล้ว
อร่อย เขาบอกว่า ทำคลิปกิน ง่าย กินอย่างเดียวต้องอะไร ลองดู นี่ครับมีนะส้มตำมีมะละกอนะครับมี ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ มะเขือเปราะ มีผักสลัดแอมด้วย ลองดูเด็ดครับ เด็ดจัด ตำซั่วขนมจีน นี่เลย มันจ้าเหลือเกิน ตอนที่โมงเย็นแล้ว ยอดไม่เอาน้ำลงมาด้วยเผ็ด จี๊ดจ๊าดสะใจ ใครอยู่บ้านลองทำกินดูนะครับ ตำซั่วผสมผักสลัด ได้ฮะ งั้นก็ ฝาก ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ต้นรัก Channel นะครับไม่ได้มีเรื่องกินอย่างเดียว มีหลายเรื่องเนี่ยผู้ช่วย ไม่ต้องบอกว่าเป็นลูกใคร นะครับ
ลูกมาม่า
มาใช่ไหมลูก ก็เดี๋ยวพาไปเที่ยวบ้างนะครับ พาไปชิมอะไรอร่อยอร่อยบ้างร้านกาแฟบ้าง พูดถึงร้านกาแฟนะครับฝากหน่อยแล้วกัน เดี๋ยววันที่ 4 มกราคมนี้นะครับวันจันทร์นี้นะครับที่จะถึง ใครในสุพรรณนะครับ ฝากเพื่อไปอุดหนุนหน่อยเปิดร้านวันแรก ยังไม่เต็มสูบนะครับแต่ก็มีหลายๆอย่างเหมือนกาแฟสด
พี่เพิ่งถ่าย
เคยทำสมัย อร่อยจังนะครับผมก็รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงแล้วก็มีน้ำปั่น
ป๊าป๊าบอกว่า
มีสมูทตี้หลายๆอย่างลองไปอุดหนุนดูนะครับร้านจะอยู่ หน้าร้านสักของพี่กรณ์นะครับอยู่ข้างๆกับธนาคารกรุงไทย นะครับแล้วก็ธนาคาร ออมสินคืออยู่ตรงกลางระหว่างสองธนาคารนะครับอย่างนั้นก็ ฝากไปอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีอะไรหลายๆอย่างทั้ง มีเมนูที่เคยได้กินกันด้วยมีเฉาก๊วยนมสดด้วย19 บาทเท่านั้นนะครับไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับผมที่ชื่อร้านเปลี่ยนแล้วไม่ใช่อร่อยจังละเป็นต้นรักคอฟฟี่นะครับผมยังไงก็ ฝากไปอุดหนุนแล้วก็ฝาก ติดตามช่องของเราด้วยแล้วกันนะครับต้นรัก Channel นะครับฝาก กด Subscribe กดติดตามนะครับกดแชร์กดไลค์นะครับฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับเพราะช่วงนี้ โควิดต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อให้ ตัวเอง เหมือนจะเป็นการผ่อนคลายผ่อนเครียด ผ่อนคลายคลายเครียดไปในตัวแล้วกันนะครับ ก็ เผื่ออนาคตมีคนติดตามจะได้มีรายได้เขาบ้างนะครับยังไงก็ฝากติดตามพวกเราต้นรัก Channel ด้วยนะครับผมฝากกด subscribe สำคัญนะครับ ฝากด้วยนะครับใครช่วยกด subscribe ขอให้ร่ำให้รวยเราจะได้เห็นคลิปสนุกๆของเราอีกหลาย ๆ อย่างทั้งพาไปกินอย่างนี้พาไปเที่ยวนะครับ แล้วอีกหลายอย่างนะครับยังไงก็วันนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ผมบ๊ายบายมีความสุขมากๆขอให้ปลอดโรคโควิด ขอทุกๆโรค ร่ำรวยทุกๆคนนะครับ ฝากกด subscribe ต้นรัก Channel ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ